อดีตนักข่าวทีวี เอาดีในทางออนไลน์ ตุ๊กติ๊กทุ่มเทแรงกาย ตั้งใจเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องพ้องเพื่อนจุนเจือช่วยเหลือบ้านพี่หมอปลา ตั้งใจทำอย่างจริงจัง ความดังไม่เคยสนใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไกลๆพร้อมไปช่วยเหลือตุ๊กติ๊กจิตใจเอื้อเฟื้อชาตินี้ขอตอบแทนแผ่นดิน ชาตินี้ขอตอบแทนคุณแผ่นดิน ชาตินี้ขอตอบแทนคุณแผ่นดิน ครับขอบคุณด้วยนะครับแสนซับที่มอบให้กับน้องชายนะครับตุ๊กติ๊กช่วยด้วย อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องมนต์เพลงเมืองพิมายให้ครบ แค่ผ่านก็พอ <laughs> นะครับผ่านสัก1,000 2,000 คนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็คงได้เจอกันที่ บ้านพี่หมอปลาเร็วๆนี้นะครับน่าจะเป็นเดือนหน้าเปิดประเทศแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งติ๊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 งทางช่องมนต์เพลงเมืองพิมายด้วยนะครับพี่น้อง